ไปคิดถึงใครเธอไปเจอฉันนึกว่าเธอไม่มีผู้ใดจะใจ
เราอยู่ในช่วงพลเพลงนะครับทหารนพรัตน์ด้วงสูงเนินนะครับ อยู่ในบรรยากาศของการเยี่ยมญาติ ซึ่งครอบครัวก็เพิ่งรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับเอาเป็นว่าเขาจะร้องเพลงอะไร มีเวลาน้อยแค่ไหน เขาก็จะร้องได้นะครับอ่ะเชิญเลยครับ
มีเวลาสัก2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วย2-3 คำมีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำบอกมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่นี้มันสำคัญจริงๆแค่
ปรบมือหนูปรบมือ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ ไป กราบ
กรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ
เฮ้ จบ เฮ้ เฮ้
ถ้าเธอมีเวลาก็ให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจ
ในใจ
สักนิดหนึ่ง
ไป
หลับตาลงก็เห็นแต่ไปแต่เธอไม่ใช่กับว่า
เฮ้ย เฮ้ย
คิดเรื่อยอยู่เป็นประจำไม่กล่าวคำไม่รู้จะทำยังไง
ไม่ใช่ เฮ้ไป
อยากมีเธออยู่เคียงใกล้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไปคิดถึงใครเธอไปเจอฉันนึกว่าใช่ไม่มีผู้ใดจะใจก็เธอโอกาสบอกกันซะเลย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
จะคิดยังไงกับฉันก็แล้วแต่เธอ
ปรบมือ
ใจสัก
เป็นยังไงบ้างครับชุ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 บ
ตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำ
พลเพลงวันนี้จบไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ